จิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิเตโช สิทธิราโภ ชะโยนิจจัง
ถึงข้าวได้เลิกเบิกสีมงคล
ตอนนี้ได้ทำการแกะผ้า
เทพไทยช่วยดล
ที่ห่อหุ้มใบสีเอาไว้ออก
กุศลผลบุญ จงช่วย จะเปิดบายสี ให้มีแต่สิ่งอำนวย เปิดมันของมองด้วยช่างสวยไม่มี สางสา
เมื่อ
แม้มองด้านนอกไม่เห็นด้านใน
ตอนนี้ก็จะเห็น กาบกล้วย
ช่างสวยถูกใจ
ที่ขนาบไว้กับเส้นใบสี
ถูกใจเน้นจริงเลยจ้า ช่างทำได้สวย ฝีมือช่างงามสง่า ไม่กล้าประเมินราคาเจ้าภาพหามาช่าง ใหญ่แท
แกะ
้ บายส
ตอนนี้ลูกเรียนกำลัง
ี น่าร
แกะไม้ขันาบกาบกล้วย
ก แต่อยากจะรู้
ที่ห่อหุ้มใบสีออก
แม
ดึงเลย่ก็ได้ลูกดึงเลยก็ได้
สียอดโพเขาอยู่ไหน
เออ
กัน ยิ่งมองยิ่งงาม ใครตามไม่ทัน ขอ มองนานๆเท่านั้นเป็นพอ แม้ใคร บวชโลกเชิญหานารี แม่ฝี
แกะได้ไหมล่ะ
มือดี
แกะได้ก็แกะ
ไม่มีลวดลายลองล้อ
ต่อไปก็จะเป็นไม้ขนาบ
ช่างทำได้สวย ฝีมือช่างเสริมเติมต่อ ดอกรักจะบานชูช่อ ทั้งวันทั้งคืนสดชื่นไม่เช้า
คำว่าบายสีก็เปรียบได้อย่างเขาพระสุเมรุมาตร บายแปลว่าข้าว สีนั่นเล่าเสมือนข้าวที่ดีเป็นสีเป็นสิริมงคล แก่เจ้านาคพร้อมด้วยวงศาคณาญาติ ผ้าที่ห่อหุ้มบังมิดปิดเกศเขาเปรียบดังกิเลสอันดับอึ้ง ให้มองไม่เห็นของสวยของงาม ใบตองทั้งสามก้านเปรียบดังโลภะโทสะโมหะ แว่นเทียนทั้งสามแว่นเปรียบดังรัตนตรัยแก้วสามประการ
บายสีนาราแต่อยากจะรู้ แม่สียอโช เขาอยู่ไหน กัน
ตอนนี้บายสีได้เปิดโฉมมาแล้ว
ยิ่งมองยิ่งงามใครตามไม่ทัน ขอ มองนานๆเท่านั้นเป็นพอ แม้ไทยบทโลกเชิญหานารี แม้ฝีมือดี ไม่มีลวดลายลองล้อ
ซึ่งประดับประดาไปด้วย
ช่างทำได้สวยฝีมื
ห้าชั้น ประดับตกแต่งวิจิตรการตา
อช่างเสริมเติมต่อ ดอกรักจะบานชูช่อ ทั้งวันและคืนสดชื่น ไม่เช้า
ตอนนี้ บายสีได้เปิดโฉมมาแล้ว ขั้นตอนต่อไป นะก็จะนำ ผ้าที่ห่อหุ้มใบสีนั้น นะมาทำประทักษิณก็คือเวียนขวา รอบต้นใบสี นะเสร็จแล้วก็จะนำไป ให้เจ้าหน้า นะได้ถือ นะเพื่อเป็นสิริมงคลไว้ก่อน สามรอบ